โอเคก็สวัสดีผมโบ๊ทนะวันนี้ก็จะมาเลื้อนประเทศสี่คิงเลกาซี่นะครับผมวันนี้ก็เราอยู่กับโรงเรียนประชาชื่อนะครับน้องๆมาดูกันเลยนะครับว่า ผมจะมาถามนะครับว่าทุกคนรักพ่อหรือเปล่านะครับเพราะว่าผมใส่เสื้อ ปั่นเพื่อพ่อยกล้อเพื่อแม่นะผมมาครับมา ถ้าใครใครตอบว่าไม่รักนะครับกูก็จะแทงแม่งเลยนะครับน้องๆ <coughs> มาดูกันเลย ดูนะน้องๆมาไปกูจะถามเรียงคนเลย ว่าแม่งรักพ่อหรือเปล่า โอ้ยเฮียเสียงเพลงติดติดลิขสิทธิ์อีกหาพ่อแม่งก่อน ฮัลโหลฮัลโหลครับฮัลโหลครับ
แม่งกูไปไหนเสียงคุ้นทุกคนอ่ะ
ฮัลโหลครับพี่ชาย
ว่าไงครับ
พี่พี่พี่รักพ่อไหมครับ
รักหมดแล้วครับพ่ออะ
ถ้าพ่อผมมารักอยู่ครับ
เออ
แล้วแล้วถ้าอีกพ่อแล้วแล้วถ้าอีกพ่อหนึ่งเหรอครับ
พ่อผม
พ่อไหนล่ะ
ไหนไหนครับพ่อไหน
แล้ว อีกอีกอีกพ่อหนึ่งที่ที่ทองทองครับชอบใส่เสื้อทองทองอะครับ
เออ
ใส่เสื้อเหลืองๆอ่ะ
ไม่ไม่รักหรอไม่รู้จัก
หลวงพ่อเหรอ
อะไรอะไรนะครับ
อันนั้นก็รัก
รักรักแค่พระครับ
รักรักแค่พระ
ก็ ไม่ก็สีเหลืองไงพี่มันก็เหลืองทองเหมือนกันไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ครับผมหมายผม
พี่พี่ใช่ใช่ใส่เสื้อสีเหลืองแล้ว แล้วล้มมาครับ
เฮ้ยกดเพียงขอโทษครับขอโทษครับขอโทษ โอเคครับคนนี้นะครับ คนนี้นะผมชื่อคนชื่ออะไรครับซันใช่ไหมครับรักพ่อใช่ไหมครับ รักพ่อที่สุดนะครับก็ถ้าใครเป็นพ่อของคุณซันนะครับก็มาดูคลิปผมได้นะครับ ว่าลูกของคุณนะครับรักจริงนะครับแต่ไม่ใช่กับผมครับ นี่นะครับมาถามต่อเลย อ่านี่นะครับ
อย่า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 พี่อย่า
อีกคน อันนี้อันนี้อันนี้ไม่ได้จริงเหรอครับ
อย่า อย่าอย่าไม่ได้ไม่ได้พี่
อันนี้ไม่ได้เลยเหรอ
ไม่ได้พี่ไม่ได้อย่าอย่าเขารุ่นใหญ่นะเนี่ย
อ๋อโอเคถ้าบอกว่าอยากก็ไม่เอาดีกว่า
อย่าอย่า
เอาเหรอพี่ครับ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 
เฮ้ยมันบัก
ฮัลโหลครับพี่พี่ปู่แม็กแจ็คกี้ครับพี่พี่แม็กครับพี่แม็ก พี่แม็กครับ พี่รักพี่รักพ่อไหมครับ คุยกับผมดีๆก่อนครับโอ้ คุยกับผมก่อนครับคุยกับผมดีๆก่อนมา เฮ้ยอ๋อ คุณซัน
ครับผมนี่ครับรักพ่อครับรักพ่อนะ
โอ้ยเฮียรักพ่อแม่มึงไงคุยเอ้ยมาจากแต่มาจากตอนที่ผมโดนไอ้เฮียนี่แทงนะผมมามาดูเลยผมจะมาถามนะครับว่ารักพ่อหรือเปล่าครับ
ไม่
อ๋อฮะ ไม่รักพ่อตัวเองเหรอครับ
ไม่
ทำไมเหรอครับทำไมไม่รักพ่อเหรอครับ
เหตุผลส่วนตัว
อ๋อ แล้วเรื่องของคุณครับ แล้วพี่ชายครับรักพ่อไหมครับ
ครับ
รักพ่อไหมครับ
ไม่ครับ
เออเฮ้อไม่รักพ่อนะครับไอ้ที่นี่กตัญญูนะครับอกตัญญูเฮีย ไปดูเลยหยุดหยุดสงครามกัน พี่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 ฮัลโหลครับพี่ พี่ครับ รักพ่อไหมครับ
พ่อไหนครับ
รักพ่อไหมครับรักพ่อที่ใส่เสื้อนี่ผมใส่เสื้อเหลืองพี่ก็รู้อยู่ว่ารักพ่อไหมเนี่ยดูรู้รักพ่อไหม
รักพ่อครับ
สลิม ไม่ชอบ ไปครับไปถามต่อครับ ฮัลโหลครับคุณเควิน ฮัลโหลครับคุณเควินซีนายครับ คุณเควินอ๋อ เรื่องของมึงไอ้เหี้ย นี่นี่นี่ถามนี่เลย ฮัลโหลครับฮัลโหลครับ พี่ชายครับ พี่พี่รักพ่อไหมครับ รักพ่อไหมครับพี่ อ๋อรักครับแล้วรักที่ผมรักพ่อที่ใส่ที่ผมใส่เสื้ออยู่ไหมรักคนนี้ไหมเนี่ยที่ผมใส่เสื้ออยู่เนี่ย ไม่ก็เบากูไม่ดีนะมันก็ยังแม่ไม่รักพ่อแล้วกันไปครับ นี่นะครับน้องๆครับแล้วก็ เดี๋ยวเราจะไปหาแบบ พวกนี่ต่อเลยนะไป ขับพี่เซียกไปด้วย
พี่พี่
ไว้น้อง
ผมผมเปลี่ยนเป็นรักรักพ่อ
เอางี้ไอ้ซันมึงขึ้นมามึงขึ้นมากูไอ้ซัน ไอ้ซันขึ้นมากูซัน ไอ้ซันมาไปครับ
พี่ไปไป
นี่ครับเราก็จะพาไอ้เหี้ยสมาชิกเด็กเอ๋อไปนะครับสมาชิกใหม่ไอ้เหี้ยซันนะครับ ไอ้ซันมึงมาโรงเรียนที่ใกล้สุดนะตอนนี้ดิโอ้ย
เป็นเหี้ยอะไรอ่ะ
โอ้ จะขับไอ้เหี้ยของกูไหนควยเอ้ย ไปน้องไป รอก่อนไอ้ซันรอก่อน ไปขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา มาโรงเรียนที่มันใกล้ที่สุดดิ
หาไปเลี้ยงอ่ะโรงเรียนสีแดงอ่ะ
นี่นะครับผมแล้วก็ถึงโรงเรียนนะครับผมแล้วก็จะมาถามคนในโรงเรียนนะครับว่า ทุกคนนะครับรักพ่อหรือเปล่านะครับถ้าไม่รักก็จะโดนกูฆ่าเหมือนเดิมนะครับน้องๆไป แล้วกูอยู่โรงเรียนบูด้วยมาถ้าแม่งไม่รักพ่อนะกูบอกเลยแม่งตาย พี่ชายครับพี่ชายลาลาเฟลครับ ฮัลโหลครับน้องชายน้องชายลาเฟล ไม่รักพ่อไม่รักพ่อ
เอาพี่ชาย
แล้วเป็นควยไหมล่ะ
เอาแล้วมึงคุยอะไร
เด็กน้อยจะหมายเลย ฮัลโหลครับรักพ่อไหมครับ ไม่รักพ่อก็ไปครับแทง เฮ้ยเหลืออะไรวะ นี่นะผมไปน้องไปต่อ
แจ้งแอดแน่
เดี๋ยวแม่มึงไอ้เหี้ยแอดมินเห็นตั้งนานละ
แม่มึงไงเฮีย
พี่กูก็เอา
ไปครับไปครับไปครับน้องๆครับอย่าไปสนเอ้ยกูเจอบอกคุณอีกอีกคนนึงละ
ติดหัวร้อนจัด
กูเจอแล้วน้องๆเดี๋ยวไปถามเลยน่าจะหารูปอยู่ ไปถามว่ามันรักพ่อหรือเปล่านะถ้ามันตอบว่าไม่รักก็ตาย ฮัลโหลครับพี่พี่ครับ รักพ่อไหมครับพี่ ฮะ อะไรนะครับ อะไรนะครับพี่รักรักพ่อไหม ทำไมพี่ไม่รักพ่อเหรอครับ ไอ้นี่มันรู้นะไอ้นี่มันรู้นะ อะไรอะไรนะครับพี่ ไม่มีพ่อพ่อชีวิตจริงหรือพ่อในเกมครับ มึงมึงแล้วมึงเกิดมาไม่มีพ่อไงควายแม่มึงเกิดมาทำธรรมชาติไงเออ ไปครับน้องๆไป ไปต่อครับ ไปน้องไปน้องไปน้องไป อ๋อ เฮ้ยไอ้เหี้ยนี่แม่งเอ๋อเนาะ ไอ้สันระวังสัน โอ้ยเหี้ย นี่นะครับไป ไปโรงเรียนอื่นก่อนดีกว่า เฮ้ยมันเลื้อนอะไรอ่ะมันเอ๋ออะไรครับเนี่ยฮัลโหลซันครับน้องซันครับจัดการให้พี่หน่อยมันเลื้อนครับ ช่วยดูหน่อยนะ
มึงเลื้อนก่อนครับพี่ชาย
เลื้อนพ่อมึงอ่ะเออ
พ่อมึงไง
ซันขึ้นมาซันขึ้นมา
เย้เก่งจัดโอ้ยแย่แน่ควาย
เออไอ้โง่ เออเด็กเออดีกูมีคลิปไว้ไปแล้วเว้ย
โง่จัดไอ้ควายโง่จัดไอ้ควาย
<laughs> นี่นะเดี๋ยวกูเดี๋ยวกูจะพาไอ้เหี้ยซันไปฆ่านะ
ไปไปพี่ไป
เดี๋ยวพาไปสู่ศาลก่อน เนี่ยชีวิตมึงจะจบตรงนี้แหละ ไอ้ซันลง มึงมาตรงนี้กับกู มาตรงนี้กูแล้วมึงแล้วมึงมาลงลงนี้
มึงก็จะฆ่ากู
ไม่
เดินกลับไก่
กูมึงแล้วมึงฟังกูนะ มึงฟังกูนะไอ้ซัน มึงพร้อมที่สาบานร่วมชีวิตกับกูไหม
สาบานว่า
มึงไม่ต้องกดคลิกขวาหรอกกูไม่ทำมึงหรอก
<laughs> มึงทำกูกูรู้มึงอ่ะไอ้เหี้ย
คุยแม่งรู้มากว่ะ ไอ้โง่ไป นี่นะครับ ก็ถ้าใครชอบนะผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะผมไปแล้วนะครับบ๊ายบายจุ๊บๆ